แม่ลูกบ่ไอ้ ตัวแม่มันหลายปานใด
แม่เจ้า23
23ลูกมันหมื่นเท่าใดก็
เมียข่อย นะ คุณน่ะไปเอารถเงื่อนหนังนั่นน่ะ
หลักหมื่นบ่ แม่มันหลักหมื่นบ่20,000
23,000
ลูกมัน22,000
ได้บ่นี่
22,000
รถให้อยู่
โอ้งัวราคา ตอนนี้มันเปรียบเทียบคือเปรียบมวยแหละพี่น้องครับงัวมันกับราคามันกับ มาก่อนกับเด็ดต่อก่อนแล้วเนาะ เอา ไปเบิ่งตัวอื่น เขาขายแล้วพี่น้องครับ
สุดท้ายเด้อพ่อ
22,000กับ23,000กับ22,000ซื้อบ่เฮ้ย
ชื่ออะไรครับ
ตัวไหนใหญ่22,000บ่
21,500ครับ
21,500เอาขอบคุณครับผม เอ้าบักตาเอายังมาเลยขายตาเอ้ย โอ้ยเวียดมันจับกลับเรียบร้อยแล้ววะ เห็นว่ามันมามันขายเลยวะ
ไม่ถูก
ถูกป่ะ
ไม่ถูกเราแฟงแล้ว
เท่าไหร่แล้วนี่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ตาม
ทีซี งัวหมัวตัวนี้ ซื้อเท่าไหร่เฮ้ย ซื้อเท่าไหร่28 28,000 28,000 ปิดการขายครับโอ้งัวเนื้อเป็นราคาอยู่เด้อพี่น้องตัวบอกใหญ่อ้วนอยู่เด้อ ตัวนั้นโทรมาพี่น้องครับตัวนั้นบ่ทันขาย เอา ผมสิพยายามขอเบอร์ให้เท่าที่ว่าขอได้ได้พี่น้องเพราะว่า จับโทรศัพท์มือนึงแล้วก็ อุ้ยงัวเขาลายมือนี่วะ มาบ่ทันมันดอกพี่น้องครับ โทรคุยกันเองได้พี่น้องเวลาผมไลฟ์สดนะ มาเบิ่งตัวนี้ก่อนงัวเนื้อเขาลายตอนแรก เบิ่งตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันขายแล้วบ่ ขายแล้วตอกสมอเจ้า เท่าไรพออีซ้ำนี่
ขายแล้วครับ
โอ้เท่าไหร่
ขาย21,000
21,000โอ้ยงัวเนื้อเป็นราคาวะ งัวเนื้อเป็นราคาวะ 21,000ตัวนี้ขายแล้วเวียดเอาบ่เหรอ 21,000ตัวนี้ ขอนแก่นบ่ มันคือแตกมาสื่องัวหลายแต่มื้อนี้เหรอใส่ละพอโอ้ยเจ้าเอางัวมาขายบ่มื้อนี้
บ่ขายหัวดอก
เป็นหยังล่ะ
บ่ได้มันถือ
เท่าใดตอนนี้พอ
บ่ทันให้ราคาอยู่จะไปสิให้เท่าใดสร้างหัวมัน
20,000เท่าใดเอาบอกมือ มื้อนี้บ่ทันออกอาการเนาะบ่ทันพากเนาะ
บ่บอก
บ่ทันบอก 20,000เท่าใด
มันว่าบ่ได้จักสิเอา20,000เลยมันบ่ได้ขายเขาสิว่าตัวเขา
โอ้เอาเป็นหยัง
ว่าแต่ถึง
มันใหญ่เนาะ
มันบ่ได้ขายนี่ถามตัวนี้จึงถึงราคา
เออ โอ้ย ของ SPT
ตัวนี้ ใหญ่เลย
ตัวนี้หัวหล่นๆนี่ตัวนี้20,000ไปปลายไปแล้วคิดว่านะ โอ้ยงัวเนื้อนี่งัวเนื้อนี่คักๆอยู่วะ ตัวนี้น่าจะเป็น งัวขนอยู่ในคอเขาพี่น้องตัวนี้ใช่ละย่างไปใช่ละเมื่อกี้ ย่างไปใช่ละ เท่าไหร่
ต่ออยู่
โอ้ย ลองขาแล้วท่านรุดแล้วนะ รุดล้มเลยล้มเนี่ย เดี๋ยวมันจะล้มเดี๋ยวแถมถอดเสื้อกันคอก โอ้ยล้ม ตัวนี้28ตัวนั้น38
มองขายเจ้า40,000
ของขาย40,000
ขายย้ำขายทุนตัวลูกพี่
เอา
ตัวนี้เจ้าวัด ตัวนี้28
28เอาต่อกันขักต่อกันนานอยู่ไว้เอาปล่อยเขาไปต่อก่อน มา เขามาเบิ่งเขาต่ออยู่พี่น้องบ่ได้ท่านมันดอกแต่ว่าเปรียบเทียบราคาเด้อ ไหนกำพับเลยตัวใด ตัวใดตัวนี้บ่
นี่ของเพิ่นตัว
ขายไปเท่าไหร่
นี่ครับ
ตัวนี้บ่
ขายครับ
หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้
2,000 ครับ
12,000โอ้งัวอยู่ในเกณฑ์นี่พี่น้องงัวเด็กขายไว้เด้องัว12,000ซ้ำนี่เด็กขายไว้อยู่เนาะ
ครับผมครับ
ของแพงมันขายอืดอยู่
เนี่ย ครับ 2,000
ลงรถปั๊บเด็กขายปั๊บเลยบ่ทันมันพี่น้องครับขายมาตอนแรง ขายมาเช้าบ่เหลือดอกมันอยู่ในคอกหมดแล้ว ก็ที่ผมบ่ต้องมาถ่ายไล่สดให้พี่น้องเบิ่งสิได้เปรียบเทียบขัดท่านกับท่านไหนท่านบ่ท่านก็คือจบเลย
ฮะ
เอา ไปเบิ่งตัวใหม่ก่อน เดี๋ยวมึง อุ้ยตัวนี้เลื่อนไล่ของไผอะไรนี่อุ้ย รุดมาไผอะไรนี่
ฮะ
รุดมาไผมาหน่อยตัวนี้
นี่แม่ลูก
เอาไป มีพอพันตัวหนึ่งวะ เดี๋ยวหาเจ้าของก่อน เดี๋ยวหาก่อน โอ้ยหอนแดด โอ้มืดดิกล้องตัวใหญ่อะไรไปไหนพอน่ะ
นี่ของไป
พวกไหนพอได้ตัวไหนตัวใหญ่ ห้องเท่าไหร่ตัวใหญ่
30,000
30,000เบียดมันให้เท่าไหร่พอ
เฮ้ยมึงได้สไหนมา
บ่ทันให้บ่ทันให้30,000พอพัน โอ้คืออยู่เด้อ ห้องไป30,000ตัวหน่อยขายไปล่ะ ตัวใหญ่30,000ครับ เบอร์เราบ่มี ฮู้อยู่ เบอร์บ่มีเนาะ เบอร์บ่มี ซื้อเท่าใดตัวนี้ ซื้อเท่าไหร่ 20,000 ลงรถมามันก็ซื้อหมดแล้วพี่น้อง งัวตัวอ้วนๆ เด้อ มันสิไล่ย่างใส่ตัวอ้วนก่อนเด้ ตัวจ่อยนี่ เหลือมื้ออื่นมีแต่ตัวจ่อยๆ เด้อทีนี้ ไปย่างโฮมก่อน โอ้ย ฮ้อนแดดไป มา มา โอ้ กูลำบากแฮงมื้อนี้ครับ บ่ได้เอาขากล้องมาอีก นี่ มาเบิ่งของแปลกดีกว่า ของแปลกดีกว่า ป๊าด แป๊บเดียวคนเบิ่งเป็นเท่าไหร่ละ 100 กว่าแล้วไปเบิ่ง เอา เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งกันเอา ถ่ายทอดสดนี่ล่ะ มันจังสิบ่ได้ ของไผล่ะ เท่าใดมันขายนี่ มันขายเท่าใดตอนนี้
ตัวละ 9,000 กว่าเพิ่นว่า
แม่ลูก ลูกแม่ ไอ้ลูกผู้ 9,000 กว่า
มึงไปเก็บเงินมาไปตัวนั้นไป
เอา
เนี่ย สีดำแถว 370,000 นั่น เรายืดชอบ